พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเอกาทศรถ หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 3 กษัตริย์องค์ที่ 19 แห่งอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระเอกาทศรถ หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 3 เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 19 แห่งอาณาจักรอยุธยา และพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 3 แห่งราชวงศ์สุโขทัย ระหว่าง พ.ศ. 2148 ถึง 2153 และเป็นเจ้าแห่งล้านนา ระหว่าง พ.ศ. 2148 ถึง 2151 สืบราชสมบัติต่อจากพระเชษฐา คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราช รัชสมัยของพระองค์ส่วนใหญ่สงบสุข เนื่องจากสยามเป็นรัฐที่มีอำนาจผ่านการพิชิตดินแดนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในรัชสมัยของพระองค์เริ่มมีชาวต่างชาติหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาเป็นกองทหารรับจ้าง โดยเฉพาะสมเด็จพระเอกาทศรถมีกองทหารรักษาพระองค์ชาวญี่ปุ่นภายใต้บังคับบัญชาของ ยามาดะ นางามาสะ หรือออกยาเสนาภิมุข สมเด็จพระเอกาทศรถ หรือที่ชาวตะวันตกเรียกว่าพระองค์ขาวตามสีพระวรกาย เสด็จพระราชสมภพที่เมืองพิษณุโลกในปี พ.ศ. 2103 เป็นพระราชโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชกับพระวิสุทธิกษัตรี เป็นพระโสธรานุชาในพระสุพรรณกัลยาและสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถได้ตามเสด็จพระนเรศวรมหาราชออกรบอยู่เสมอ จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา จึงสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต ในปี พ.ศ. 2148 โดยไม่มีพระโอรส บรรดาเสนาอมาตย์จึงอัญเชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์แต่เพียงพระองค์เดียว กรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของพระองค์ไม่มีข้าศึกเข้าประชิดพระนคร มีแต่ต่างชาติเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารมากยิ่งกว่าแต่ก่อน เช่น พระเจ้าเมืองเชียงใหม่ นรธาเมงสอ พระยาตองอู พระยาล้านช้าง นอกจากนี้ยังมีพระราชสารติดต่อกับอุปราชโปรตุเกสประจำเมืองกัวด้วย สมเด็จพระเอกาทศรถทรงสร้างวัดวรเชษฐารามขึ้นเมื่อพ.ศ. 2136 เพื่อเป็นราชานุสรณ์ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบรมเชษฐาธิราช สมเด็จพระเอกาทศรถได้ส่งเอกอัครราชทูตพร้อมด้วยทูตานุทูตไปยังฮอลันดาจำนวน 20 คนไปในเรือลำเดียวกับพ่อค้าชาวฮอลันดาในแบบอย่างเต็มยศ คือมีพระราชสารตลอดจนเครื่องราชบรรณาการต่างๆที่มีค่าถูกต้องตามแบบแผนประเพณีของการเจริญพระราชไมตรีสมัยกรุงศรีอยุธยาได้เดินทางไปถึงกรุงเฮกเมื่อวันที่ 10 กันยายน พ.ศ. 2151 คณะทูตานุทูตได้ส่งไปประเทศฮอลันดาถือเป็นการส่งคณะทูตครั้งแรกไปเจริญสัมพันธไมตรีในประเทศยุโรป อย่างไรก็ตามจดหมายเหตุของฮอลันดาไม่ได้ระบุชื่อราชทูตหรือบุคคลใดๆในคณะทูตทราบเพียงแต่จำนวนว่า มีหัวหน้าสองท่านคือราชทูตและอุปทูต พนักงานรักษาเครื่องราชบรรณาการ เจ้าพนักงานพระราชสารและอื่นๆ ซึ่งได้เข้าเฝ้าเจ้าชายมอริช เจ้าชายแห่งออเรนจ์ในวันถัดจากที่เดินทางมาถึง สมเด็จพระเอกาทศรถเสด็จสวรรคตเมื่อปีพ.ศ. 2153 ขณะพระชนมายุ 50 พรรษา อยู่ในราชสมบัติได้ 5 ปี สมเด็จพระศรีสวภาคซึ่งเป็นพระราชโอรสจึงได้สืบเสวยราชสมบัติต่อ